ระวังฟันจะผุฟันจะล้มมีหินปูนเยอะถ้ายังใช้แปรงแบบนี้อยู่แบบนี้เนี่ยเลิกใช้ได้แล้วนะครับผมใช้แบบนี้เนี่ยมาเป็น10กว่าปีแล้วนะฮะสำหรับตัว Sparkle Ionic นั่นเองนะครับมันเป็นแปรงสีฟันที่ดียังไงให้ดูอันนี้ก่อน เนี่ยมันจะมีไฟให้เรากดนะฮะโดยตัวแปรงเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดถึง2ปีนะครับซื้อครั้งเดียวใช้ได้2ปีแต่ว่าหัวแปรงเนี่ยต้องเปลี่ยนทุก3เดือนนะเราสามารถดึงถอดออกมาแบบนี้ได้ครับเรื่องหัวแปรงเนี่ยเขาจะมีให้เลือกหลายแบบส่วนตัวผมชอบรุ่นนี้เพราะว่ารู้สึกซอกซอนดีแปรงสะอาดแล้วก็ค่อนข้างนุ่มนั่นเอง เดี๋ยวให้ดูตรงก้านนี้หน่อยตรงก้านเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเป็นคราบขาวๆใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยมันคือคราบพลัคนั่นเองนะโดยแปรงสีฟันอันนี้เนี่ยเขาจะช่วยดูดคราบพลัคนะครับช่วยลดคราบพลัคที่เป็นสาเหตุของการเกิดหินปูนแล้วก็ทำให้เรามีกลิ่นปากหรือว่าฟันอาจจะล้มในอนาคตได้แต่ถ้ามีแปรงสีฟันที่ช่วยลดคราบพลัคได้นะครับจะดีมากๆเวลาแปรงนะครับเห็นแถบเงินๆตรงนี้ไหมเราก็แค่เอามือนิ้วโป้งเนี่ยไปวางแล้วก็แปรงแบบนี้ส่วนไอการกดไฟเนี่ยก็คือกดเช็คดูว่ามันยังมีแบตเตอรี่เนี่ยในการใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับหัวแปรงเปลี่ยนทุก3เดือนตัวแปรงเนี่ย2ปีเปลี่ยนทีซื้อครั้งเดียวคุ้มมากๆมีให้เลือกหลายสีพิกัดอยู่ในคอมเมนต์ครับ